สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำเตาทำขนมครก ขนมไข่ ขนมครกสิงคโปร์ หอยครก บ้าบิ่นครกนะครับ รุ่นสแตนเลสสามหัวเตานะครับ สแตนเลสสามหัวเตา เกรด A นะครับ สแตนเลสหนาทนทานนะครับ ช่องทางติดต่อเราก็ทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง YouTube หรือเบอร์ด้านล่างนี้นะครับ ทางร้านเราเนี่ยถือว่าการติดต่อสื่อสารหลังการขาย การบริการหลังการขายเนี่ยติดต่อง่ายนะครับ คือตรงเบอร์นี้ตรงเลยนะครับ โทรเข้ามาก็คุยกับผมได้เลยนะครับ แก้ปัญหาได้โดยไม่ต้องช้านะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวนะครับ เรื่องบริการหลังการขายนะครับ ชมคลิปแล้วนะครับ สนใจก็โทรตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ เรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ รายละเอียดชมที่คลิปได้เลยนะครับ ชมคลิปแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เชิญชมคลิปครับ
สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับก็คลิปนี้ทดสอบเตาทำขนมครกนะขนมครก โบราณขนมครกร่อนแป้ง ขนมไข่ขนมครกสิงคโปร์หอยครกเตาตัวนี้ใช้ได้ ทุกอย่างเลยนะฮะ หรือจะเป็นเตาผัดผัดทอดทอดก็ได้เตาเบ้าออกก็ใช้ได้เลยนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดได้สั่งเข้ามาเดี๋ยวเราจะทดสอบก่อนส่งนะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสรุ่นสแตนเลสสามหัวเตาส่วนเบ้าใช้เบ้าตาไก่นะครับรายละเอียดจะมีดังนี้นะครับก็มีหัวปรับ นะหัวปรับ แรงดันต่ำ พร้อมสายสองเมตร แล้วก็เดินสายด้วย สายแก๊ส เป็นสายสายยางนะฮะเป็นใช้ทางสายยางสายยางเกรด A นะครับทนแก๊สทนน้ำมัน แล้วก็ เราใช้วาล์วโยกนะครับจะสังเกตว่าสถานะปิดเป็นแบบนี้จะได้สังเกตง่ายๆเวลาลูกค้าใช้จะได้ไม่สับสน นะนี่ครับเวลาปิดก็จะเป็นแบบนี้เวลาเปิดก็ดึงเข้ามาหาตัวเราอันนี้คือเปิดอันนี้คือปิดนะสังเกตกันง่ายนะครับเปิดกับปิดสังเกตง่ายเพราะฉะนั้นเวลาบางทีเนี่ยถ้าเกิดใช้แบบแบบอื่นเนี่ย เราเปิดแก๊สไว้เราไม่รู้ว่ามันเปิดหรือปิดแต่ถ้าเกิดอยู่อย่างนี้เราจะสังเกตได้ง่ายขึ้นนะครับมันก็จะปลอดภัยกับตัวเรา ก็ประกอบไปด้วยฝาปิดอลูมิเนียมนะครับแล้วก็เบ้า ขนมครกตาไก่ยี่สิบแปดหลุมนะนี้เบ้านี้กินแป้งน้อย ให้กำไรสูงเลยกินแป้งน้อยสังเกตนะครับหลุมเขาจะกว้างและตื้น เวลาแคะออกมาเนี่ยจะเป็นเบ้าจะมองใหญ่ๆนะครับลูกค้าเห็นก็มองว่าเออใหญ่ดีแล้วก็นะครับ จากเบ้าแล้วก็จะมีแผ่นกระจายความร้อน แผ่นกระจายความร้อน เราทำจากเหล็กแผ่น ไม่ใช่สังกะสีนะเป็นเหล็กแผ่นเพราะฉะนั้นจะระบายจะอมความร้อนได้ดีแล้วก็จะกันความร้อนกันลมได้ด้วยนะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวเราจะลองลองไฟให้คุณลูกค้าดูด้วยอ่าอันนี้ครับเบ้าตาไก่ ยี่สิบแปดหลุมนะครับตรงนี้หนักครับเหล็กหนาหนาแล้วก็มันจะอมความร้อนได้ดีทำให้เราประหยัดแก๊สได้ด้วยอมความร้อนได้ดีนะตัวนี้อมความร้อนได้ดีก็ลูกค้าก็จะเลือกเอานะครับเขาจะเลือกมาว่าจะเอาเราให้เลือกได้ว่าจะเอาเบ้าร่อนหรือเบ้าแคะอันนี้เหมาะสำหรับแคะดีครับแต่ถ้าร่อนเนี่ยสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยก็จะหนักมือไปหน่อยนะครับนี่ครับหัวเตาเป็นเตา ซี สามสิบ เดี๋ยวจะลองไฟเปิดถังแก๊สนะครับเปิดแก๊สเข้ามาจ่ายแก๊สเข้ามาแล้วจ่ายแก๊สเข้ามาแล้วนะนี้เราก็มาดูไฟ จะมีวงนอกวงในนะครับมีวงนอกอันนี้วงในนี่วงในวงนอกนะไฟก็จะออกมาสวยๆอย่างนี้เลยนะตัวนี้จะมีตัวปรับอากาศคุณลูกค้าดูนะครับอย่าปิดหมดนะถ้าสมมติเราปิดหมดอันนี้ถ้าเกิดลูกค้ามีลูกค้าเนี่ยถ้าปิดหมดเนี่ยดูจะสังเกตไฟไฟมันจะแดงอันนี้ภาชนะจะดำเราต้องออกมาหน่อยครับให้อากาศเข้าหน่อยครับพอให้อากาศเข้าไฟก็ออกจะเขียวๆแบบนี้เลยไฟถ้าเกิดลองวางแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยก็เปิดด้านในก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยวางแผ่นกระจายความร้อนลงไปนะครับนี่มาดูตรงนี้ตรงกลางนี่นะวงนอกวงในนะถ้าแบบนี้หม้อดำนะครับเราปรับอากาศได้เลยนะปรับปรับอากาศได้ไฟก็จะออกเขียวๆใช้ไฟเขียวๆอย่างนี้เลยนะใช้ไฟอย่างนี้เลยคุณลูกค้าใช้ไฟเขียวๆอย่างนี้นะความร้อนสูงหรือบางบางบางสูตรบางทีบางเจ้าเนี่ยนะเขาก็ใช้แต่วงนอกวงในก็ไม่ใช้ก็แล้วแต่สูตรแล้วแต่ท่านใช้นะครับก็ลองอ่าใช้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็ชินกับเตาตัวนี้ก็จะใช้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สวยงามนะครับมองแล้วสะอาดยิ่งเช็ดยิ่งเงายิ่งเช็ดยิ่งเงานะยิ่งเช็ดยิ่งเงานะครับแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยนะครับมีแผ่นกระจายความร้อนนะครับแผ่นกระจายความร้อนก็ทุกเจ้าทุกทุกเจ้าที่สั่งทางร้านก็จะลองทุกครั้งนะครับเพื่อว่าไปถึงลูกค้าแล้วจะได้ไม่ต้องอมีปัญหาเพราะว่าการขนส่งนะครับแล้วก็ทำให้ลูกค้าเสียความรู้สึกในการซื้อของนะครับก็ให้สินค้าดีมีคุณภาพนะแต่เวลาเราส่งเนี่ยเราจะถอดน็อตตรงนี้ออกก่อนนะสามจุดเนี่ยจะถอดน็อตออกก่อนเพื่อว่าจะใส่กล่องไม่งั้นใส่อย่างนี้เดี๋ยวหักเดี๋ยวหักครับขนส่งไปเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะกักมือแค่ไหน นี่ครับ นี่ครับชุดนี้ประกอบด้วยอย่างนี้เลยคุณลูกค้าชมคลิปแล้วสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับที่ร้านตลาดไทยแก๊สเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับช่วงนี้เรายังใช้ราคาเดิมอยู่ ถึงแม้ว่า เหล็กจะขึ้นแล้วนะครับทุกอย่างขึ้นหมดเลยแต่ร้านตลาดไทยแก๊สก็ยังคงราคาเดิมอยู่ช่วงนี้นะสนใจโทรเข้าเบอร์นี้ได้เลยนะครับทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง YouTube แล้วก็ทางเบอร์โทรศัพท์นี้ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่แวะเข้ามาดูแวะมาชมนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ